นิทานเซนเล่าไว้ว่ามีวัดอยู่วัดหนึ่งมีพระอยู่สองรูปเป็นพี่น้องกัน เจ้าวาดเป็นพระพี่ชาย ส่วนพระลูกวัดเป็นพระน้องชาย ปฏิปทาแตกต่างกันนะครับ เจ้าวาดท่านเป็นนักปราชญ์ มีปกติ ศึกษาพระปริยัติเคร่งครัดพระวินัยใฝ่ใจพระกรรมฐานท่านรักงานพระศาสนา ส่วนพระน้องชายนั้น เป็นพระที่มีปฏิปทาแตกต่างจากเจ้าวาด ก็คือไม่ไหว้พระสวดมนต์เช้าเย็นท่านละเว้นการศึกษา ท่านไม่หมั่นอบรมภาวนา และก็เทศนาไม่เป็น ที่สำคัญก็คือพระน้องชายนั้นตาบอดหนึ่งข้างนะครับ วันนี้มีกติกาอยู่ว่าถ้าพระก็ดีโยมก็ดีจะมาพักจะต้องโต้ธรรมะกัน ถ้าชนะจึงจะมีสิทธิ์พัก วันหนึ่งมีพระอาคันตุกะจากต่างวัด มาหาเจ้าวาดขอโต้ธรรมะ จะขอพักสัก3 คืน เจ้าวาดท่านก็บอกกฎกติกาว่าวันนี้จะไม่โต้ด้วยภาษาพูด โต้ด้วยภาษาใบ้นะ ตกลงนะ และผมจะไม่โต้เอง จะให้พระน้องชายไปโต้แทน ก็ให้ไปนิมนต์พระน้องชายมา แล้วบอกให้ไปโต้ธรรมะกันในวิหาร ไม่นานครับพระอาคันตุกะก็ขึ้นมาสารภาพ ผมแพ้แล้วครับหลวงพี่ ผมขอกลับก่อน เจ้าว่าท่านก็ถามว่าไหนโต้อะไรกันเล่าให้ฟังหน่อย พระอาคันตุกะก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อพระน้องชายท่านไปถึงให้ผมโต้ก่อน ผมก็ยกนิ้วของผมขึ้น1 นิ้ว ความหมายของผมก็คือว่าพุทธะพระพุทธเจ้ายอดเยี่ยมที่สุด น้องท่านยกต่อผม2 นิ้วครับ ท่านหมายความว่าเมื่อมีพุทธะก็ต้องมีธรรมะ ผมเลยยกไป3 นิ้ว ความหมายคือพุทธธรรมะก็ต้องมีสังฆะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์3พอดี น้องท่านกำหมัดชูต่อหน้าผมเลยครับ ท่านหมายความว่าทั้งพุทธธรรมะสังฆะโดยสภาวะและเป็นหนึ่งเดียว แยกจากกันไม่ได้เป็นพระรัตนตรัยสุดยอดผมแพ้ เจ้าวาดท่านทราบครับบอกลุงนั่งนั่งก่อนอย่าเพิ่งไป พระน้องชายขึ้นมาบนกุฏิ หน้านิ้วคิ้วขมวดมาถึงอารมณ์ไม่ดีทุบพื้นโครมเจ็บใจบ่นเจ็บใจ เจ้าอาวาสก็ถามว่าเจ็บใจเรื่องอะไรท่านชนะเขาชนะก็ผีอะไร ไหนเล่าให้ฟังสิ ท่านก็เล่าว่าไปถึง ผมถวายเกียรติให้โต้ก่อน ยกนิ้วขึ้น1 นิ้วหลวงพี่หาว่าผมมีตาเดียว ผมก็ยกต่อไป2 นิ้วท่านเกิดมาดีมี2 ตา น้อยกลับยกขึ้น3 นิ้วหาว่าผมกับเขารวมกันแล้วเป็น3 ตา ผมก็เลยยกกำปั้นขึ้นเนี่ยจะต่อยหน้าเขาเนี่ย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ในมันสมองของคนเนี่ย คิดต่างกัน แม้จะอยู่ในฐานะเดียวกันเหมือนกันเป็นคนเหมือนกันเป็นพระเหมือนกัน นะครับมีเครื่องแบบเหมือนกันทหารตำรวจมีเครื่องแบบข้าราชการมีเครื่องแบบแต่ในสมองต่างกัน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงสอนว่าให้เราหมั่นฝึกคิดนะครับ คือคิดดี เมื่อคิดดีแล้วพูดก็จะดีทำก็จะดี สมเด็จพระสังฆราชเจ้าวัดบวรจึงทรงประทานวรธรรมคติว่าให้คิดดีพูดดีทำดี จะเป็นศรีเป็นพรสูงสุด ไม่มีพรเทพหรือพรมนุษย์ เปรียบประดุจความดีที่เราต้องทำเอง ฝึกคิดดีเพื่อชีวิตเราจะได้มีความสุขกันนะครับ